สวัสดีค่ะ พัชชา พัชชาพลอยเดือนดาหลวงค่ะ มิสแกรนด์นครศรีธรรมราชค่ะ สูง 170 เซนติเมตร น้ำหนัก 48 ค่ะ สัดส่วน 32 24 35 ค่ะ ผลงานที่ผ่านมาก็จะมีโฆษณาของ SCB ค่ะ DTAC ค่ะ ความสามารถพิเศษก็ acting ได้นิดหน่อยค่ะ ร้องเพลง รำไทย เดินแบบ ถ่ายแบบค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝ้าย สุพรรณิกาจำเริญชัย อายุ 21 ปี ส่วนสูง 173 เซนติเมตร น้ำหนัก 54 กิโลกรัม สัดส่วน 34 24 36 ค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะ รำไทย เต้น backup ศิลปินค่ะ ผลงานที่ผ่านมานะคะ stand-in ยาย่าและรับบทเกตแก้วเรื่องกลิ่นกาสลองค่ะ ละครเรื่องทะเลลวงค่ะ ซิทคอมเรื่องมรดกผีดกค่ะ และเป็นนางเอก MV เพลงลุกโจรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพริงชุติยาเจรกุลค่ะ เป็นมิสแกรนด์อุบลราชธานีค่ะ ก็ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่ามหาวิทยาลัย ABAC ค่ะ คณะนิเทศศาสตร์สาขา Communication Art Production Media Production ค่ะ แล้วก็สัดส่วนนะคะ 34 24 35 ค่ะ น้ำหนัก 49 ค่ะ ส่วนสูง 173 ค่ะ ก็ผลงานที่ผ่านมาล่าสุดเลยนะคะ ก็เดินแบบของ Best Express ค่ะ รอบ finale กับทีม The Face ค่ะ แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของแบรนด์ Super Dye ค่ะ แล้วก็มีแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆค่ะ ส่วนความสามารถพิเศษนะคะ ชอบที่จะเขียน logline ทำเป็น director ค่ะ ส่งผู้กำกับยื่นทำหนังค่ะ แล้วก็ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นชอบทำยูทูบเบอร์ค่ะ ชอบรีวิวของ แล้วก็รับรีวิวสินค้าทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ พัชชา พัชชาพลอยเรือนดาหลวงค่ะ อายุ 25 ปีค่ะ เป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ แล้วก็มาเรียนต่อในกรุงเทพค่ะ นิสัยส่วนตัวนะคะ ก็เป็นคนร่าเริงค่ะ ทำงานร่วมกับคนอื่นง่ายค่ะ ยิ้มง่ายค่ะ ค่ะ
ไม่มิสแกรนด์เขาไม่จำเป็นใช่ไหมคะ
ไปประกวดที่นครเหรอ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องเป็น
ไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็นค่ะ ค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียค่ะ คณะบริหารการจัดการค่ะ แต่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปค่ะ เคยเรียนกราฟิกมาด้วยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นตากล้องมากกว่า
ตอนนี้
ชอบ
ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็มีตลาดค่ะ ที่บ้านทำตลาดน้ำ แล้วก็ส่วนตัวหนูเองก็จะรับงานโฆษณาเดินแบบถ่ายแบบค่ะ
แล้วเคยเล่นละครยัง
เคยเล่นค่ะ เคยเล่นแบบเป็นซีนเล็กๆค่ะ เหมือนดารารับเชิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไหนคะ
เป็นอีกช่องหนึ่งค่ะ
ไม่เป็นไรบอกได้ค่ะช่องอะไรคะ ช่องอะไรนะ
ช่องไหนบอกได้
ค่ะช่อง ค่ะ
เจ็ด
<laughs>
อ๋อ โอเค
ค่ะ แล้วก็เคยแสดง MV ค่ะ
โอเคแล้วชอบไหมคะรู้สึกว่าการแสดงเป็นยังไงบ้าง
RS ชอบค่ะ ชอบอยู่ในที่แจ้ง ชอบให้คนรักเราเยอะๆ ชอบแสดงพลังบวกออกมาค่ะ
โอเค เรียบร้อยค่ะมองกล้องจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝ้าย สุพรรณิกาจำเริญชัย อายุ 21 ปีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ฝ้ายก็กำลังศึกษาอยู่นะคะ แล้วก็มีเล่นละครบ้างค่ะ และหลายคนอาจจะถามว่าทำไมฝ้ายถึงมาประกวดนางงามนะคะ เพราะว่าฝ้ายอยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะว่าฝ้ายสามารถเป็นทั้งนักแสดงและเป็นนางงามได้ ทั้งสองอย่างได้อย่างดีดีพร้อมกันนะคะ แล้วก็ที่ฝ้ายเนี่ยมาเพราะว่าฝ้ายหวังตำแหน่ง Rising Star ค่ะ เพราะว่าอยากจะให้ตัวเองได้เข้าสังกัดช่องวันนะคะ อยากจะต่อยอดตัวเองให้ทางบ้านทางแม่หรือว่าแฟนคลับให้ภูมิใจในตัวฝ้ายนะคะค่ะ
อยากเล่นบทอะไรคะ
อยากเล่นบทนางเอกค่ะ
แล้วคิดว่าตัวเองพร้อมเป็นนางเอกแล้วเหรอ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมเพราะอะไรคะ
พร้อมเพราะว่าทั้งศักยภาพ รูปร่างหน้าตาแล้วก็ความสามารถและประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ หนูเชื่อว่าหนูสามารถทำชื่อเสียงให้กับช่องวัน 31 ได้ค่ะ และเวที Miss Grand Thailand ค่ะ
อืม
เขาเป็น stand-in ยาย่านะจ๊ะ
อืม
เขาเจอ
อยากกินแกงหอยไหมคะ
<laughs> อ่ะลองขยับตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อพิงชุติยาเจรกุลค่ะ มิสแกรนด์อุบลราชธานีค่ะ character ของพิงนะคะ ใน real life ก็คือจะเป็นคนที่ห้าวๆไม่ชอบใส่ส้นสูงค่ะ ชอบใส่รองเท้าผ้าใบค่ะ แล้วก็ความฝันของพิงเลยนะคะ เมื่อพิงโตขึ้นเนี่ย พิงอยากที่จะเป็นดาราค่ะ แต่ว่าก็มีผู้จัดการบางช่องมาทาบทามแล้วค่ะ ให้เซ็นสัญญา แต่ว่าในขณะนั้นเนี่ย หนูยังเด็กอยู่ แล้วก็คิดว่า performance ในด้านเรื่อง live performance ยังไม่ดีพอค่ะ อยากที่จะ active ตัวเองเรื่องการเดิน การเต้น การเรียน การแสดงมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็อยากที่จะเป็นดาราเพราะว่าอยากที่จะ improve yourself แล้วก็ go up to be the stronger woman ค่ะ
Stronger Woman ทำไมจะต้องเป็นดารา
เพราะว่าผู้หญิงที่สวยเนี่ยต้อง acting ได้แล้วก็มีความพร้อมค่ะ ผู้หญิงที่สมัยนี้เนี่ยน่าจะเป็นดาราได้แล้วก็เรียนเก่งทำงานเก่งนี่คือ perfect girl สำหรับพิงค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคครับ
จ้ะมองกล้องนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
มองกล้องโปรไฟล์ไป ทางนู้นค่ะ มองไปทางนู้น
ซ้าย
เออ
ขวา
เห็นผู้ชายที่ชอบสิ
มองคนนี้
เออ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย อ่ะเชิญจ้ะ มีกองเชียร์ด้วย
อันนี้คือตลาดน้ำใช่ไหม
ค่ะก็จะมีอาจารย์คนหนึ่งนะคะที่เป็นครูแนะนำบอกว่าฉันอยากให้เธอลองไปประกวดแต่ตอนนั้นเนี่ยหนูก็ยังไม่สวยก็คือยังไม่ได้เป็นสาวยังไม่ค่อยมีความรู้อะไรเท่าไหร่ก็ลองประกวดตั้งแต่อายุ 16 จนตอนนี้ 25 ก็ยังประกวดอยู่ก็คือยังไม่ทิ้งความฝันแล้วก็ได้มีโอกาสครั้งหนึ่งตอนที่อายุ 20 ได้ไปประกวด Asia Model Festival ตอนนั้นที่ประเทศไทยซื้อลิขสิทธิ์มานะคะแล้วพัดก็ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวดที่เกาหลีใต้ก็จะมีคอมเมนต์ที่ว่าคนไทยเนี่ยตัวเล็กแต่หนูว่าโดนเรียกเข้าไปคุยก่อนว่า ให้เธอคิดซะว่าเธอไปเที่ยวละกันเพราะฉันคิดว่าเธอสู้เขาไม่ได้ พัดโดนคำนั้นก่อนที่พัดจะออกจากประเทศไทย แล้วพอไปถึงเกาหลีปุ๊บ126 คนมีคนไทย6 คนแต่ไม่ได้เรียงลำดับแล้วนะคะว่า1 2 3เนี่ยเป็นใคร พัดก็ได้ไปแล้วก็รู้สึกว่าพอวันนั้นวันที่เราไปแล้วอะ เราทำสุด หนูไม่ได้คิดว่าแค่หนูไปเที่ยวพอมันถึงหน้างานแล้วทุกคนแข่งกันหมดหนูก็แข่งหนูก็ให้สุดๆทุกวันจน วันนั้นวันที่ตัดสินหนูทำได้ที่1ของเอเชีย ซึ่งเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุด ก็เลย มีความคิดว่า เราจะไม่เก็บคำพูดคำดูถูก มาใส่ตัวเอง เราจะมีความตั้งใจตลอดเวลาจะทำให้มันเต็มที่ แล้วสิ่งนั้นมันก็สำเร็จได้ค่ะ และส่วนในเรื่องของครอบครัวก็เป็นมีพี่น้อง3 คนค่ะพี่สาวเสียแล้วเป็น ตอนนี้เป็นพี่สาวคนโตแล้วก็มีน้องชายค่ะ พ่อแม่แยกกันค่ะ
ตอนนี้อายุ 20
ค่ะ9 กันยานี่คือ25ค่ะ
Happy birthday ล่วงหน้าจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
แก้วอายุ25แปลว่าทำงานมาก็ตั้งหลาย อย่างแล้วสิ
ไม่เคยทำงานประจำค่ะแต่ว่าที่ล่าสุดก็จะมีประกวด Isuzu Lady ก็จะเป็นในเรื่องของเป็นพิธีกรค่ะ ก็เหมือนเป็นการชิงเงินรางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่นั่นหมายความว่าน้องประกวดมาเยอะพอสมควรถูกต้องไหม
ก็เยอะค่ะ
แล้วก็ต้องมีคนเห็นน้องมาเยอะแล้วถูกไหม
แต่ก็จะเป็นสายโมเดลแต่เวที Miss Grand Thailand นี่ก็จะเป็นนางงามเวทีแรกของหนูค่ะ
ฮะแต่ว่าทำไมถึงยังไม่เคยมีใครเรียกไปเล่นลองเล่นละครหรืออะไร
มีค่ะหนูเคยมีโดนเรียกไปรอบนึงแล้วก็แสดงแล้วนะคะถ่ายแล้ว
อืม
ถ่ายวันหนึ่ง
อืม
แล้วก็วันที่เปิดตัวละครเนี่ย ก็คือโดนเอาออกแล้วก็โดนเด็กอีกคนนึงเข้าไปเขาให้เหตุผลว่า หน้าเรายังไม่สวยแต่ทั้งที่เราถ่ายไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
รู้สึกไงตอนนั้น
หนู ก็เฟลนะคะมันก็เสียความรู้สึกเพราะเราก็ตั้งใจในทุกๆตอนที่เราทำเพราะว่าหนูรู้สึกว่าการทำงานการถ่ายละครอ่ะ
อืม
เราซึ่งเราเป็นเด็กใหม่หนูต้องทำการบ้านหนักอยู่แล้วเพราะว่าหนูไม่ได้ทำงานคนเดียว
ค่ะ
ใช่ค่ะมันก็เลย โอเคถ้าในเมื่อตอนนั้นมันอยู่ตรงนั้นแล้วเขา ไม่ได้ต้องการเราก็ ออกมา
เราออกมาทำอะไร
ก็ออกมาหนูก็มาเดินแบบถ่ายโฆษณาอะไรของหนูไปค่ะ
โอเคแปลว่าไม่ได้โฟกัสที่การเป็นนักแสดงถูกต้องไหมเพราะว่าถ้าเกิดโฟกัสเนี่ยด้วยอายุหนูที่อายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนี่ยอย่างน้อยพวกพี่ต้องเคยเจออะ
ก็ เคยเจอในรู้ไหมใครโสดค่ะ
ช่องวันเคยไหม เออก็คืออันนั้นก็คือเป็นอันหนึ่งคือที่เคยไปรู้ไหมเคยโสด
ค่ะ
ถูกไหมแต่ว่าไม่ได้โฟกัสว่าแบบมีรับสมัครอะไรนักแสดงมีไหมคะ มาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มีค่ะแต่ว่าเหมือนทางช่องก็ยังไม่ได้เรียก
ไม่เคยได้โดนเรียก
ไม่โดนเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
โอเค
ก็
ตอนที่โดนเปลี่ยนตัวตอนนั้น
ค่ะ
กลับมามองตัวเองไหมว่าเฮ้ยมันเพราะอะไร
กลับค่ะ
เรามีข้อเสียอะไรทำไมเขาถึงเปลี่ยนเรา
กลับค่ะกลับมาดูว่า วันนั้นเราทำไม่ดีหรือเปล่าแต่มันก็มีข้อย้อนมันคือข้อย้อนแย้งว่าถ้าวันนั้นเราทำไม่ดีทำไมผู้กำกับถึง สั่งให้แบบคัดไปตอนต่อไป หนูก็กลับมาคิดว่าวันนั้นหนูทำอะไรพลาดหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นหนูก็คิดว่าหนูทำการบ้านดีแล้วจะคิดเสมอว่าวันนี้เราทำงานเราไม่ได้ทำคนเดียว
อ่า อ่า
เพราะว่าคนอื่นก็ต้องทำงานร่วมกันด้วย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าหรือวันนั้นไม่สวยหรือเปล่าพยายามจะคิดแล้วแต่มันก็มีข้อย้อนแย้งให้คิดตลอดเวลาค่ะ
อืม
ก็เลยทางบ้านก็เลยแบบ ถ้าเขาไม่เอาก็พักก่อนไหมแต่ช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงยังเด็กด้วยนะคะจะช่วง20
อืม
21
อืม แล้วมาพัฒนาอะไรตัวเองบ้างไหม
พัฒนาอะไรตัวเองบ้างก็ในเรื่องของ ทัศนคติการ เขาเรียกอะไร เวลาที่เจอเขาคอมเมนต์เยอะๆหรือว่า เวลาที่วันนี้พัดทำอยู่แล้วคนบอกไม่ใช่เธอไม่สวยพอ
อืม
บางทีก็นอยแต่ว่า คิดตลอดว่ามันต้องข้ามไปได้เพราะว่าคนเรามันต้องพัฒนาตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
มองในเรื่องคอมเมนต์ของคนอื่นเนี่ย โทษคนอื่นหรือโทษตัวเอง
อย่างแรกมองตัวเองก่อน
อ่า
ถ้าวันนี้พี่พูดว่าหนูไม่สวยหนูไม่เหมาะกับการที่จะเป็นนักแสดง
อ่า
หนูจะต้องมองตัวเองก่อนว่าทำไมล่ะทำไมวันนี้พี่ถึงไม่เลือกหนู
อ่า
หนูไม่มีศักยภาพพอใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะหนูก็จะกลับมานั่งทบทวนตัวเองว่า หนูไม่เหมาะตรงไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝ้ายสุพรรณิกาจำเริญชัยค่ะ
เอาเลยลูก
อายุ 21 ปีค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตค่ะ
อ่ะโอเค ทำไมพี่ต้องเลือกหนู ทำไมพี่ต้องเลือกหนู นะครับ การเป็น stand-in ยาย่า เนี่ยโอเคเข้าใจได้แล้วทำไมพี่ต้องเลือกหนูแล้วทำไมหนูถึง ดีกว่าเพื่อนข้างหลังอีก9คนเพราะอะไร
เพราะว่าหนูมีประสบการณ์ค่ะ หนูจะนำประสบการณ์จากที่หนูได้เป็น stand-in ยาย่ามาใช้แล้วก็มาปรับในการเล่นละครค่ะ
โอเคเอาใหม่ ความดีอะไรของเราบ้างที่อยากเล่าให้พี่ฟัง
ความดีนะคะ ตอนนี้ก็หนูหาเลี้ยงพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวทุกคนค่ะ น้องมี4คนแล้วก็หนูเป็นพี่คนโต ตอนนี้หนูคือเสาหลักของบ้านค่ะ
ทำ ยังไงบ้างนะคือ ให้ทั้งพ่อแม่แล้วก็น้องอีกกี่คนนะ
น้องอีก4คนค่ะ
น้องอีก4คนโอ้
ใช่ค่ะ
อธิบายเรื่องนี้ดิ
เพราะว่า คุณแม่เนี่ยตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้ว คุณพ่อก็ป่วยนะคะ แล้วก็ส่วนน้องๆเนี่ยก็จะอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด แล้วซึ่งหนูเนี่ยอยู่คนเดียวที่กรุงเทพ แล้วก็หนูก็คอยทำงาน ตอนนี้ก็เรียนด้วยค่ะ แล้วก็ไป cast ละคร ไป cast งานต่างๆ เดินแบบถ่ายแบบนะคะ เพื่อที่จะหาเงินมาส่งให้ครอบครัวค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทางบ้านไม่มีใครมีรายได้เลยค่ะ มีแค่หนูคนเดียวค่ะ ตั้งแต่ ถ้าทำจริงจังก็ประมาณปีหนึ่งค่ะ ตอนนี้ขึ้นปี4แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกตอนแรก รู้สึกว่าเราไหว รู้สึกว่าเรา คือไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำ เพราะว่าเป็นครอบครัวค่ะ แต่ว่าคือตอนนี้บางครั้งก็มีน้อยใจ มีแบบว่าทำไมเราทำงานคนเดียว เราอยู่คนเดียว เราไม่ค่อยมี พ่อแม่มาคอยให้กำลังใจค่ะ แต่ว่าหนูก็เริ่มชิน คือมันใช้การชิน แล้วก็ การที่ว่าเราทำงานจนตัวคนเดียวจนแบบว่าพึ่งตัวเองได้ค่ะ
ได้เงินมาก้อนหนึ่งจากการทำงานเนี่ยเราให้ไปทางบ้านกี่ส่วน
ประมาณ 30% ค่ะ
30% แปลว่าเราเก็บไว้70
70 นี่คือใช่ค่ะ เพราะว่าต้องจ่ายค่าเรียนมหาลัยเอง แล้วก็ค่าที่อยู่เอง ค่าทุกอย่างหนูก็แบ่งสัดส่วนว่าส่วนคือทางหนูจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าค่ะ มากกว่าทางบ้าน
อ่า
ทางบ้านเขามีบ้านอยู่มีเขาไม่ได้ทำอะไรค่ะ แต่ว่าค่าเทอมน้องหนูก็มีส่งบ้างค่ะ
สมมุติว่า วันหนึ่งมีตังค์อยู่แค่10,000เดียวแล้วก็ ทางบ้านต้องใช้10,000เราจะให้ไหม ให้ทั้งหมดไหม
ให้ไม่ให้ทั้งหมดค่ะเพราะว่าหนูก็หนูตัวหนูเองก็ไม่มีใครให้หนูเหมือนกัน
เพราะ
ถ้าเกิดว่าหนูให้หมดไป10,000หนูก็จะไม่มีตังค์ใช้ค่ะ หนูก็อาจจะเหลือให้ตัวเองสัก3,000หรือ2,000ถ้าทางบ้านจำเป็นต้องใช้จริงๆค่ะ เพราะว่าทางบ้านเนี่ยมีน้อง4คนพ่อแม่ย่าอีก
อืม
จำนวนคนเขาเยอะกว่าหนูค่ะ
อืม
ค่ะ
ไม่ให้หมด
ค่ะ
ครับ
ถามหน่อย ความสุขของเราคืออะไร แบบ happy มากเลยถ้าได้ทำสิ่งนี้เนี่ย happy ตายตาหลับอะ ไม่ต้องตอบว่าเป็นดาราช่องวันนะ ไม่ฟังมาเยอะแล้วเนี่ยพี่อยากรู้จักหนูจริงๆนะครับนอกจากหน้าสวยๆของหนูเนี่ย ข้างในหนูเป็นยังไงเป็นมีความสุขกับอะไรบ้าง
ความสุขของหนูคือ ได้เห็นน้องๆและครอบครัวของตัวเอง มีที่อยู่มีที่พักมีเขาเรียกว่าอะไรสบายค่ะคือตอนเนี้ยจุดประสงค์ของหนูคืออยากให้ครอบครัวตัวเองสบายเหมือนหนูคือตอนนี้หนูยอมรับว่าหนูทำงานแล้วตัวเองมีที่อยู่ที่ดีมีการกินที่ดีมีการใช้ของที่ดีหนูก็เลยอยากให้ครอบครัวหนูเนี่ยดีไปตามหนูด้วยค่ะ
อ่ะแล้วของตัวเองอ่ะแล้วของตัวเองอ่ะ
ทำไม
ความสุขของเราเองดิ
เอาความสุขของหนูเอง
ไม่เกี่ยวกับ
ความสุขของหนูเองเที่ยวค่ะ
พี่น้อง
เที่ยวค่ะแล้วก็การทำงานค่ะ
ที่เที่ยวคืออะไรคะอธิบายหน่อย
เที่ยวนี่หมายถึงว่า หนูเนี่ยชอบไปต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็ ชอบ อ๋อความสุขอีกอย่างหนึ่งคือชอบ น้องหมาน้องแมวที่แบบว่าเขาอยู่อย่างเงี้ยหนูชอบแบบซื้ออะไรไปให้เขาหนูรู้สึกว่าเขารับรู้ได้ว่ามนุษย์อะคนนะคะแบบสามารถให้เขาได้ช่วยเหลือเขาได้ แล้วหนูก็อยากสิ่งที่หนูอยากทำก็คืออยากเปิดมูลนิธิสัตว์ค่ะที่แบบสัตว์จรจัดเงี้ยค่ะน้องหมาน้องแมวค่ะ นี่เป็นความสุขค่ะ
ค่ะพิงชุติยาเจรกุลค่ะ ก็ พิงเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าในคอมเมนต์เนาะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยบ้านก็มีฐานะอยู่แล้วมาเป็นนางงามทำไมไม่อยู่บ้านเฉยๆใช้ตังค์พ่อแม่ไปแต่หนูจะบอกทุกคนว่าในความที่บ้านมีฐานะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแบเงินแบมือขอตังค์พ่อแม่นะคะ ผู้หญิงยุคใหม่เนี่ยต้องเป็น working woman แล้วก็ study hard and work hard พิงเนี่ยของทุกอย่างที่พิงจะซื้อคือพิงไม่ใช่แบมือขอตังค์พ่อแม่ทุกบาทแต่ละอย่างที่พิงจะซื้อเนี่ยพิงต้องขอป๊าว่าป๊าป๊าครึ่งนึงเนี่ยพิงขอออกให้ได้ไหม ป๊าก็บอกว่าโอเคได้แต่ถ้าวันไหนพิงไม่มีจริงๆเนี่ยอย่างโทรศัพท์ที่พิงใช้อยู่ตอนเนี้ยคือเก่ามากเลยแล้วก็อยากเปลี่ยนมากเลยแต่ไม่อยากขอตังค์พ่อแม่ไม่อยากให้พ่อแม่จ่ายให้ตลอดเลยไม่อยากเป็นเด็กไม่อยากเป็นเด็กไม่อยากให้พ่อแม่มา support ทุกอย่างพิงก็พยายามเก็บตังค์แล้วก็ไป cast นั่น cast นี่แล้วก็ทำงานของตัวเองเพื่อที่จะให้แชร์กับพ่อแม่ใน budget ที่เราอยากได้ค่ะของแต่ละอย่างค่ะ แล้วก็ พิงเนี่ยในฐานะที่เราไม่ได้ลำบากแต่ทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยเราก็ได้มาด้วยความยากลำบากพิงก็เลยอยากที่จะเป็นตัวแทนเยาวชนเนี่ยทำเพื่อสังคมค่ะพิงชอบที่จะไปช่วยเหลือผู้คนอย่างเช่นบ้านพิงเนี่ยโดนอุทกภัยค่ะน้ำท่วมค่ะพิงก็รวมคนเนี่ยช่วยให้เขาเนี่ยมาแพ็คของแล้วก็เอาไปแจกเข้าไปในพื้นที่นั่งเรือเข้าไปแล้วก็ไปช่วยหมาที่ติดอยู่บนหลังคาไปช่วยเขาออกมาแล้วก็ช่วยคนยากลำบากคือหนูชอบทำมากเลยค่ะ
อ่ะโอเคแล้วความสุขของเราคืออะไร
ความสุขของหนูคือการได้ช่วยเหลือคนอื่นค่ะแล้วก็ได้เที่ยวค่ะ
ไม่จริงเนี่ยไม่เชื่อ
จริงค่ะ ก็
ความสุขแบบ งั้นมาทำไมอ่ะ
อ๋อ ก็
ความสุขของเราดิไม่ต้องพูดให้สวย
ความสุขของหนูคือการได้ ความได้ที่การได้
เอางี้ดีกว่าน้องๆอีก4คนที่เหลือ5ไม่ต้องพูดคำสวยๆพี่เจอนักแสดงมาเยอะมากนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาตัวเราของเราออกมามันจะได้ไม่ต้องงง
ชอบเที่ยวค่ะ
ไม่ต้องเอาที่ซ้อมมาพูดหน้ากระจกไม่ต้อง
ได้ค่ะ
ไปเป็นคนอื่นเพราะการเป็นนักแสดงวิธีคิดจะไม่เหมือนนางงาม นะครับหนูต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน คือเอาตัวสันดานของเราออกมาให้มากที่สุด
ได้เลยค่ะ
คำว่าสันดานมันมีทั้งดีหรือไม่ดีไม่ได้แปลว่า
ได้
สันดานไม่ดีจะเป็นนักแสดงไม่ได้ นะครับเอาตัวออกมาให้ดีให้มันชัดที่สุดนะพี่ไม่ต้องการคำพูดสวยๆอ่ะ พี่เจอเยอะแล้วนะครับตัวจริงเราเป็นยังไง นั่นคือสิ่งที่อยากรู้ เรามาดูด้วยกันว่าเฮ้ย พี่กำลังจะบอกว่าใน10คนนี้เนี่ย แม้ว่าเราต้องเลือก1คนหรือ3คนในวันนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าหนูเอาตัวออกมาเยอะๆเนี่ยพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้โปรดิวเซอร์ผู้กำกับเนี่ยเขาก็ต้องมาบอกพี่ณวัฒน์ได้ว่าเฮ้ยพี่ณวัฒน์ คนนี้น่าสนใจสำหรับโปรเจกต์อื่นๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนั้น มันจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะจะไม่เห็นอะไรเลย นะเอาแบบนั้นลูกโอเค
ค่ะ ความสุขของพิงนะคือการได้แต่งตัวค่ะเพราะว่าพิงชอบมากเลยหลายๆคนเนี่ยจะตั้งแฮชแท็กพิงว่าเป็นผู้นำแฟชั่นค่ะทุกๆคนเลยจะมาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมพิงว่าเนี่ยผู้นำแฟชั่นมาแล้วเพราะว่าเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแบบ street มากเลยแล้วก็แต่งได้ทุกแนวเลยค่ะแล้วก็ความสุขอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะคือการได้เที่ยวรอบโลกค่ะเพราะว่าพิงน่ะชอบขอแม่ไปเป็น student exchange ค่ะทุกๆปีพิงจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศค่ะชอบมากๆเลยค่ะ
โอเค
หนูอยู่ที่กองประกวด คิดถึงจังเลย เหนื่อยจังเลย อยากกลับบ้านไปหาแม่ แม่กินข้าวหรือยัง ที่นี่สนุกมาก แต่เหนื่อยนิดหน่อย แต่หนูโอเคนะ เพื่อนๆทุกคนนิสัยดี แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พรุ่งนี้มาเชียร์หนูด้วยนะ รักแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชัยวงศ์ ข้ารักท่าน ข้ายอมทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้มาอยู่กับท่าน ท่านไม่สงสารข้าบ้างเลยหรือ เป็นเพราะเจ้า วรวรรณ เขาหมดรักข้า ก็เพราะเจ้า ถ้าข้าไม่สมหวัง เจ้าก็อย่าหวังเลย ว่าเจ้าจะได้ครอบครองกับชัยวงศ์ เกิดชาติหน้าฉันใด ข้าขอสาปแช่งเจ้า ให้เจ้าต้องกลายร่างเป็นงูเหมือนกับข้า ให้ชัยวงศ์ต้องทุกข์ทรมานเหมือนกับข้า
ไปโอเคกลายเป็น เล่นคนเดียวอ่ะลูก อ๋อเหรอโอเคเอา
ฮัลโหล เดี๋ยวอีก2 วิออกมาเลยนะ หมอเป้งที่รักคึกคึกคักคักทะลุมาเลยอีอีคิคิคึกคัก ฮิวเขาแกมาทำไมเนี่ย เป้ง กลับฟินแลนด์กันไปเลยนะกลับไปเลย อะไรฉันไม่ได้เป็นไรฉันไม่ได้ป่วยฉันโอเคดีแล้ว เนาะเป้งเนาะก็แค่โดนไฟแล้วแบบสายตามันก็มัวน่ะไม่เป็นไรหรอก
โอเคโอเคจ้ะ
3ท่านนะครับที่จะประกาศทิ้งไว้ตรงนี้และให้แฟนคลับเขาเชียร์ต่อประกาศผลบนเวทีรอบตัดสินทางช่องวันนะครับ 3 ทุ่ม 15 นาทีเป็นต้นไปวันที่ 19 กันยายน นะครับพร้อมกับสายสะพายมีโลโก้ช่องวันและเซ็นสัญญาทันทีรวมถึงเงินรางวัลอีก100,000
จริงๆอยากเลือกมากกว่า3คนนะครับ แต่ว่าพี่ณวัฒน์บอกว่าได้แค่3คนนะครับ
แล้วแต่พี่ป้อนครับถ้าพี่ป้อน
ก็แปลว่า <laughs> ไม่เป็นไร
ทำ
แปลว่าคนอื่นๆเนี่ยถ้าไม่อยู่ใน3คนนี้เนี่ย เราอาจจะเรียกไปลองออดิชั่นดูสำหรับอันอื่นๆนะครับเพราะว่าช่องวันเนี่ยมี หลายโปรเจกต์ทั้งละครด้วยซิทคอมด้วยหรือจะเป็นรายการก็ดีนะครับแต่ทีนี้เนี่ย วันนี้เราก็จะมีเดี๋ยวนะดูโพยก่อนเดี๋ยวจำไม่ได้ นะครับ3คน <laughs> หนุ่ยประกาศดีกว่า
นะฮะ
คนแรกเลยนะคะ ประกาศเลยนะ1ใน3 เลยนะคะ
พร้อมเลยเอา ท่านแรกครับลุ้นให้ดีเอาจับมือกันไว้
เอาลุ้นสิจ๊ะ
จับมือจับมือเอาอันนี้มันเป็นการเปลี่ยนอนาคตระดับหนึ่งเลยนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะสักวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์ที่คุณจะต้องแบบเดินอยู่ข้างหน้าพวกเราไกลๆเลยก็ได้ครับเชิญครับ
สาวๆ สบตาพี่เขา คนแรกค่ะ ขอแสดงความยินดีกับอุบลราชธานีค่ะ คนที่สองนะคะ เอาชิดตัวชิดตัวกันสิลูก <laughs> คนที่สองค่ะ แสดงความยินดีกับ นครศรีธรรมราชค่ะ คนสุดท้ายค่ะสาวๆกรีดร้องชื่อจังหวัดออกมาเลย มีใครคะเชียร์ใครคะ
จังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไร จังหวัดอะไร จังหวัดอะไรครับจังหวัดสุดท้ายค่อยๆใจเย็นๆหายใจลึกๆจังหวัดสุดท้าย ใครได้เตรียมกรี๊ดครับ
ได้แก่อุดรธานีค่ะ
นะฮะนี่ครับคือทั้ง3ท่านสุดท้ายนะครับอุดรธานีนะครับอุบลราชธานีและนครศรีธรรมราชนะครับเป็น3คนสุดท้ายปรบมือให้กับ เพื่อนๆด้วยนะครับปรบมือด้วยนะครับและขอบคุณคณะกรรมการจากช่องวันนะครับกฎหมายเลข31ทุกๆท่านนะครับที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาต้อนรับนักแสดงใหม่นะครับด้วยตัวท่านเองนะครับและทั้ง3คนนี้จะถูกทางสถานีนะครับนำไปพิจารณาผลอีกครั้งนะครับและจะเลือกเพียงแค่1คนเท่านั้นประกาศผลในวันที่19กันยายนนี้นะครับถ่ายทอดสดทางช่องวันตั้งแต่ 3 ทุ่ม 10 นาทีเป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะทราบผลการตัดสินทีม Miss Grand Thailand ทีมใหม่ปี 2020 นะครับ